สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอายจะพาทุกคนมาทำขนมจีนน้ำยาไก่กะทินะคะ สูตรง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน วัตถุดิบนะคะก็จะมีตับไก่นะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็มีอกไก่ค่ะ แต่ใครจะเลือกไก่ส่วนไหนก็ได้นะคะ ของอายก็จะเป็นอกไก่ แล้วก็มีเลือดไก่ค่ะ สองก้อนนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพริกแกงนะคะ สำเร็จรูปเลยนะคะ แล้วก็มีหอมแดงค่ะ แล้วก็กะทินะคะ สองกล่อง กระชายค่ะ กระชายไอซื้อมาจากที่โลตัสนะคะ ก็เลยไม่ได้ดูนะคะว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ก็กะกะปริมาณที่เราทำเอานะคะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ไอก็จะเตรียมวัตถุดิบนะคะ โดยการที่หั่นเลือดไก่ก่อนนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นๆพอดีคำตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ระวังมือด้วยนะคะ แล้วก็ระวังเลือดไก่แตกด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมตับไก่กันต่อเลยค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นๆพอดีคำนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ กะเอาตามความเหมาะสมของตัวเองเลยนะคะ ปริมาณนะคะก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ คนทานนะคะ ว่ามีกี่คนอะไรยังไง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาล้างตับไก่กันนะคะ โดยไอใช้เกลือนะคะ เป็นเกลืออะไรก็ได้นะคะ สองช้อนนะคะ แล้วก็แป้งค่ะ เป็นแป้งมันนะคะ สองช้อนเหมือนกัน แล้วก็คนๆแล้วค่ะ แล้วก็หมักเอาไว้นะ อันนี้ก็ถ้วยเมื่อกี้มันไม่พอนะคะ ไอก็เลยขออนุญาตใช้เป็นอันนี้แทนนะคะ แล้วก็คนๆไปเลยค่ะ ไอก็จะขออนุญาตเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ให้มันผสมเข้ากับแป้งนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็คนๆไปเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะ แล้วก็มาทำกระชายในระหว่างรอนะคะ ก็ตัดตรงหัวออกนะคะ ทุกคน ตามในคลิปเลยนะคะ แล้วก็เอาเฉพาะไอ้ตรงก้านๆมันนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วก็ซอยๆให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราจะได้นำมันไปตำได้ง่ายๆนะ มันจะได้ละเอียดละเอียดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่หอมแดงนะคะ กะปริมาณเอาเลยนะคะ ก็ตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ อย่างไอก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ซอยไปเลยค่ะ แล้วก็ปอกเปลือก แล้วก็เหลือให้มันเป็นลูกๆนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปตำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซอยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่ของอายก็ปอกปอกเปลือกแค่นี้พอนะคะ ต่อมานะคะ เราก็นำกระชายกับหอมแดงนะคะ ลงไปในครกนะคะ แล้วก็ตำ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 ให้ละเอียดเลยค่ะ ความหยาบนะคะ ก็ตามความเหมาะสมนะคะ ว่าเพื่อนๆต้องการให้พริกแกงเนี่ยละเอียดแค่ไหนให้มันเข้ากับพริกแกงแค่ไหนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาพริกแกงนะคะ ใส่ลงไปในครกเลย แล้วก็อาจจะคนๆหรือว่าตำๆก็ได้นะคะ ให้มันเข้ากับกระชายกับหอมแดงที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ อาจจะใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทัพพีนะคะ ช่วยๆนะคะ คนๆเกลี่ยๆให้มันเข้าๆกันนะคะ ทุกคน พอเพื่อนๆพอใจจากพริกแกงแล้วนะคะ ที่เราตำไว้แล้วก็ตักนะคะ แล้วก็พักใส่ถ้วยหรืออะไรก็ได้นะคะ พักใส่เอาไว้นะคะ ทุกคน พักเอาไว้นะคะ เราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไป มันก็จะพอดีกับตับนะคะ ที่เราได้หมักแล้วก็เตรียมเอาไว้นะคะ เลือดออกมาเต็มเลย แล้วก็นำไปล้างต่อนะคะ สัก สองสาม รอบนะคะ ล้างจนกว่ามันจะเป็นสีขาวซีดเลยนะคะ ทุกคน ต่อไปแล้วก็มาเตรียมหม้อนะคะ หม้อเนี่ยจะเอาเบอร์ไหนก็ได้นะคะ ของไอก็จะใช้หม้อเบอร์ใหญ่หน่อย เพราะว่าคนในครอบครัวก็จะเยอะนะคะ กินเยอะกันมากๆเลย แล้วก็นำพริกแกงนะคะ ลงไปผัดก็ได้นะคะ ใครจะข้ามขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะ ใครจะใส่พริกแกงแล้วก็ใส่กะทิเลยก็ได้นะ แต่ว่าอายจะผัดๆให้มันมีกลิ่นหอมๆหน่อยนะคะ ให้พริกแกงมันเข้มข้นนะคะ ทุกคน ขออนุญาตเปิดแฟลชนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมืดมากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่นะ แดดก็ไม่ออกนะคะ ทุกคน แสงไฟก็ไม่พอนะคะ ก็เลยขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึงนะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเติมกะทิกันเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปกล่องนึงก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าไม่พอหรือว่ายังไงก็ค่อยเติมเพิ่มนะคะ อาจจะใส่ไปก่อนกล่องนึงนะคะ แล้วก็คนๆนะคะ ให้มันเข้าๆกันหน่อยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเปิดไฟแรงนะคะ เร่งไฟหน่อย เร่งกะทิหน่อยนะคะ ใครที่ต้องการอยากให้กะทิแตกมันมากๆนะคะ ก็อาจจะเปิดไฟอ่อนแล้วก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวไปจนกว่า เอ่อ กะทิเนี่ยจะแตกมันนะคะ ส่วนของอายก็จะเคี่ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตอนที่ไฟกำลังแรงๆนะคะ ทุกคนเปิดไฟแรงนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดให้มันเข้าๆกันนะคะ เกลี่ยๆเนื้อไก่ออกนะคะ ให้มันพอสุกนะ เปิดไฟแรงไว้นะคะ พอไก่เริ่มแบบว่าเป็นสีขาวเริ่มสุกนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เปิดไฟแรงเอาไว้นะคะ ทุกคนให้น้ำมันเดือดขึ้นมานะ แล้วอายก็จะใส่คนอร์ก้อนไปนะคะ ก้อนหนึ่งนะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะหรี่ไฟให้ไฟมันอ่อนลงนะคะ เพื่อที่ว่าพริกแกงเนี่ยจะได้มีรสเข้มข้นนะคะ แล้วก็ตุ๋นพริกแกงไปในตัวนะคะ ระหว่างที่อายรอนะคะ แล้วก็มาดูสองแมวนะคะ ตีกันก่อนนะ มวยคู่หนึ่งนะคะ ระหว่างเจ้าหงกับเจ้าช้อนนะคะ พอเพื่อนๆคิดว่าน้ำกำลังเดือดได้ที่แล้วนะคะ คิดว่าพอใจกับพริกแกงแล้ว ก็ใส่เลือดไก่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยตับไก่นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ที่เราใส่ตับไก่ทีหลังเนี่ย เพื่อที่ว่าตับไก่ของเราเนี่ยจะได้ไม่แข็งนะคะ แล้วก็นุ่ม แล้วก็ยังคงเป็นตับไก่ที่ไม่คาวนะคะ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งคนนะคะ ทุกคน ใจเย็นๆนะคะ ให้น้ำแบบให้น้ำมันเดือดพล่านมาก่อนนะคะ เราถึงจะค่อยๆคนได้นะคะ แล้วระหว่างที่เราจะคนเนี่ย แล้วก็ระวังเลือดไก่ด้วยนะคะ เลือดไก่แตกนะคะ ทุกคน ใส่น้ำปลาไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พอใส่ตับไก่ลงไปนะคะ เราก็เปิดไฟแรงอีกค่ะ แล้วก็รอให้มันเดือดพล่านๆก่อนนะคะ คิดว่าเลือดไก่ได้ที่แล้วก็ค่อยคนนะคะ ทุกคน ค่อยๆคนนะ ระวังแบบว่ามันเละอะไรอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะคะ พอใส่ตับไก่ลงไป เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วก็สามารถตักใส่ชามได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมรับประทานค่ะ สำหรับขนมจีนน้ำยาไก่ฉบับง่ายมากๆเลยนะคะ นี่หน้าตาออกมาดูดีทีเดียวค่ะ ที่พริกแกงมันไม่ค่อยออกสีนะคะ ทุกคน เพราะว่า อายเติมกะทิลงไปนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันเผ็ดมากนะ เพราะคนที่นี่ไม่ค่อยกินเผ็ดกันนะคะ ทานข้าวกันค่ะ